กิจกรรมความเพียรพระกริ่งไพรีพินาศครั้งที่68วันที่8ตอนที่3บทที่11บทสวด มังคลตัง อเสวนาจะภาลนังวาริตานะจะเสวนาปุจจาจะเสวนาเอตัมมุตตมังปฏิสุเตจะเลเป อาคามันเตจะราชสัมเพสิเมจะเอตัมมังมุตตมังภาวุตสัมปีวิโยสุกิโตสุติวิภาจยาจะเอตัมมุตตมังมาตาวิสุนังพุทธังสนังสังโฆพุทธังอุราจารตาเอตัมมุตตมังนานาธรรมตตายาจา ยาตกานะจะสังโหอนาวัชานิกัมมานิเอตัมมุตตมังลาอิตาวิสปีอภามจวนาจะสัญญโมอภาโตจะวัมเมสุเอตัมมุตตมังโหจานิโต จะสันตุสติจะสยามาเล นะธัมมัสสวนังเอตัมมุตตมัง ขันติยโสวะจะสตาสัมมนา นา นันจะ ทัสนัง กาลานะธัมมสากชาเอตัมมุตตมังตโปจัพพยายาตาสนังนิพพานะสัจนะ เอตัมมุตตมังอุสาโลติจัจจาจานังติกากังวนังเอตัมมุตตมังเอตาริสังปะปาตปะตยาตปะตาติหติติตตนังนังอติ ที่12บทสวดสัพพะปริตยังกิจิวิตังอิทาวะหุลังวา ลักเคสุวา ยังรัตนังปฏิตังนะโนสมังอติยตาเตเนธรรมติสุตตะรัตนังปฏิตังอิเตนะตเจนะสุวัติโหตุ ขยาวิรคังอตนังอติตังนะกัมมาสักยุนีสมาหิโตอิเตติธรรมเนธรรมติเจธมิติยตเมรัตนังปฏิตังอิเตนะตเจนะสุวัติโหตุ อัมพุทธติโถปริวัตยิสุตังธรรมาธินันติรัตนาสมณินาเตนะสโมสังติตเจสัพพะอิสัพเพรัตนังปฏิตังอิเตนะตเจนะสุวัติโหตุ เยปุคลาตาตตาปัสนาตติเอตันิทุกขติโหติเตชะติยาสุขตาโสกาเอเตตุเนมณีมติเตตังเนสเกรัตนังปฏิตังอิเตนะตเจนะสุวัติโหตุ เยสุปปายุตามานาสาตเมนะนิกังยุนิโจตระวนาสมณิเตตติตตาปัสตังเวตังสามุนานิพุนิจาลนาอิดัมปิสังเครัตนังปฏิตังอิเตนะตเจนะสุวัติโหตุ ทีนังปุระนังระวังนติตมนังวติติจาเตสัตติอิยาวิยาอินติจานิวติสิขายตายสัมโยสัม สังเครัตนังปณิตังอิเตนะตเจนะสุวัติโหตุ13บทสวด ธรรมบทสหัสวรรค์ อัตตา เหวะจิตังสโยวายังอิตบาพยาสิตตาปะตานะจาริโนเทวะเทโวนาคัปโปนะโมตาวินาสิตติกริยาตตาภูเตติโน เตบุตรเป็นอนุสูตรภาสิตามิหังเตนะโยวาตาตตาตาสัพพะพุเทนะตาตุมิมานุเสนามารัปยา มาอิติกิริยายามาริจตเนมาตกากุเหตุมายตาเกนะมาอาการะปริ วิตาเกนะมาริติอริยามาอุนายามา มโนยะโล ยถาตุเมเหมานะกาอิเมธัมมากุศลาอิเมธัมมาอกุศลาอิเมธัมมาวิยุกาอิเมธัมมาสมตาสมาธินา อธิตายะสุขายะสังวัตติอัตตาตุเมเหอายาตตาตุเมนะยาติตาอิเมธัมมากุศลาอิเมธัมมานัจจาอิเมธัมมาวิยุตาอิเมธัมมาสมัสตาอิเมธัมมาอิยายะสุขายะสังวัตติ อัตตาตุเมเหอุปาทายะสถาติ15บทสวดอุปาทายสูตร อุปาณิยาติชีวิตามะปยะอายุงชาลุปานิตัสสานาติตัสสาเอตัมวยังมะเนปเวโนปณินิอาสุขาวานิอุปาณิยาติชีตา มะปยังจุรูปินาตานัตติตานาเตตังมะยังอะระเนเรปโนเตเตเตโกโตยะ อาเตสาริกโยมัจจายุตาเตตัสสะตัสสะปัจจุยาขโหติยานิวามโนกาโลกิตา ธัมโมเอวะลกตินาธัมมาจาริตติโนสุขาอิตเนเวสุติเน นาตุโภติกตติธัมมาจาริตเวสังสกาวิจตาสยาปัญญาปฏิอัตตาตุมิเจเตลุกาวิโยสุติยาสเปอังคาลุขาติยถาปัญญายาปัสติอัฏฐานิพิตติลุเก อัฏฐามโขวิสุทธิยาสเปธรรมาริยาตาปัญญายาปัสติอัฏฐานิวิสุทธิลุเกอัฏฐามโขวิสุทธิยา สิบทสวด อัตตาดก อาปันนากตานะเมเคทุติยาอุตกินาเอตาตัญญายามิรวีตังกเนยานันจังอรุเวสานังเทวตาเนยนาจากมา ลูกาเกนยิตันสายาตติดาเนตังโขตระนังเขมังเนตังตระนามุตตมังเนตังตระนามากัมมาตัพพุทธาปมุจติโยจยจังธรรมะจาสังฆจาสระนังกโกอธิติสริยานิสวิตยา ปัสสติทุกขาทุกขามุจจทุกขาสาจาติกาอริยสัจจังทุกุปัจจุตานินังเอตังโกตระนังเขมังเอตังตระนามุตตะ เอตังตระนามาตุ Dukkhā pamuccati. 7 บทสวดธรรมคาถา Atītaṃ nānvāgameyya nappaṭikaṅkhaṃ anāgataṃ. บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้ว ไม่ควรมาไม่ถึง Yadatītaṃ pahīnantaṃ appattañca anāgataṃ. สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นละไปแล้ว สิ่งนั้นยังมาถึงก็มาไม่ถึง Paccuppannañca yo dhammaṃ tattha tattha vipassati, asaṃhiraṃ asaṅkuppaṃ taṃ viddhā manubrūhaye. ก็บุคคลรู้เห็นแจ้งธรรมอันไม่ง่อนแง่นคลอนแคลนนั้นได้ ครั้งที่เป็นตนถึงและปรุโปร่งเถิด Ajjeva kiccamātappaṃ ko jaññā maraṇaṃ suve. เตรียมความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะความตายพึ่ง Na hi no saṅgarantena mahāsenena maccunā. เพราะความผัดเพี้ยนมัจจุราชนี้มีเสนาใหญ่ย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย Evaṃ vihārimātāpiṃ ahorattamatanditaṃ, taṃ ve bhaddekarattoti santo ācikkhate munīti. พระมุนีผู้สงบต้องเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้าน และทั้งกลางคืนกลางวัน มีราตรีอันเจริญ ด้วยประการนี้แล 18 บทสวดเปตคาถาแปล Jarādhammomhi jarā anatīto. เรามีความแก่เป็นธรรมดา ล่วงแก่ไม่ได้ Byādhidhammomhi byādhi anatīto. เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา ล่วงความเจ็บไข้ไปไม่ได้ Maraṇadhammomhi maraṇaṃ anatīto. เรามีความตายเป็นธรรมดา ล่วงความตายไม่ได้ Sabbehi me piyehi manāpehi nānābhavo vinābhavo. เราจะเว้นต่างๆ ว่าของเราของทั้งหลาย Kammassakomhi kammadāyādo kammayoni kammabandhu kammapaṭisaraṇo. เรามีกรรมเป็นของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล และมีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นที่ตาม มีกรรมเป็นที่อาศัย Yaṃ kammaṃ karissāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā tassa dāyādo bhavissāmi. เรามีกรรมอันใดไว้ เป็นบุญเป็นบาป เป็นทายาท คือเราต้องเหมือนกับนั้นสืบไป Evaṃ amhehi abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันเถิด 19 บทสวดเทวตาคาถา Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. 20 บทสวดปณตคาถา Yā devatā santi vihāravāsinī, thūpe ghare bodhighare tahiṃ tahiṃ, tā dhammadānena bhavantu pūjitā, sotthiṃ karontedha vihāramaṇḍale. Therā pañca devakā sahadevā sārāmikā dānapatī upāsakā, gāmā desā nigamā issarā, vaṇṇavanto sukhitā bhavantu te. Jubhā ye pi attabhāvā loke hitā, niyyānikaṃ dhammavaraṃ atitte, sabbepi dukkhassa karontu saṅkhaṃ. Ciraṃ dhammo dhammaddharā puggalā, saṅgho hotu bhagavā patiṭṭhā ca rakkhantu sabbepi pāṇino. Dhammacārino vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma, etaṃ satiṃ.
21 บทสวดอภิคาถาแปล Puññassidāni katā yānaññāni katāmani te sattā bhāgino hontu sattānantāppamādaṃ. สัตว์ทั้งหลายที่สุดด้วยมาจะเป็นผู้เป็นบุญของข้าพเจ้าในบัดนี้ และแห่งน้องที่ข้าพเจ้าทำแล้ว Ye piyā guṇavantā ca mayhaṃ mātāpitādayo, diṭṭhā me cāpyadiṭṭhā vā sace ante sassino. คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมารดาเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าเห็น หรือแม้ไม่ได้เห็น และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลาง Sattā tiṭṭhanti lokasmiṃ tebhummā catuyonikā pañcekako puggalā aṭṭha sataṃ nāvave. และมีเวรกันตั้งแต่ในโลก เกิดภูมิสาม กำเนิดสี่ ขันธ์ห้า และขันธ์หนึ่ง ขันธ์สี่ ต้องเรียกว่าร่างกาย Yantaṃ ye pattidāname anumodantu te sayaṃ ye cimaṃ nappajānanti devā saddamanussāvesuṃ. สัตว์เหล่าใดทราบในส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาบุญเถิด ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายจงแก่สัตว์เหล่านั้น Mayā dinnāna puññānaṃ anumodanahetunā sabbe sattā sadā hontu averā sukhajīvino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ subhā. เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าเห็นแล้ว ขอทั้งปวงจงมีเวรสุขเถิด และจึงได้เสียเถิด ขอส่วนดีของตนนั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพสัจจะอธิษฐานและความเพียรของบูชาตั้งแต่พระยามูลสูตรเท่าที่เล่าหานี้ ขอจงสำเร็จแก่เจ้า เราทุกภัยทั้งปวง ขอเจ้าทางของเทพทั้งหลาย ผู้ทางพระยามูลและมาดีปวงร่วมมือกับเจ้าแล้วสู่บริสุทธิ์หน้าและบุญทั้งหมดบวรนิเวศต่อตัวสิ่งนั้นขึ้นมาและจะเกิดขึ้นในอนาคต และองค์แห่งพระฤทธิ์และมงคลต่างๆ สำเร็จทุกประการเถิด สาธุ